สวัสดีจ้าวันนี้สาวอีสานบ้านทุ่งเนาะค่ะก็จะมาผัด ต้นทานตะวันอ่อนสู่กินเนาะจ้านี่มื้อนี้เขาสิผัดใส่น้ำมันหอยเขาเจียวกระเทียมมาแล้วเขาก็เอา ต้นทานตะวันอ่อนลงไปจ้า อันนี้มันจะเป็นต้นทานตะวันงอกเนาะจ้า ผัดน้ำมันหอยกินนี่แซ่บๆแล้วจ้ามันจะออกมันๆ มันหอยลงไปค่ะ ซอสปรุงรสจักหน่อย น้ำตาลจักหน่อยแล้วค่ะ ผัดน้ำมันหอยนี่แซ่บๆนะคะมันจะออกมันๆ บ่ต้องเอาสุกหลายเด้อจ้า มันแห้งก็เติมน้ำสักหน่อยนึงแล้วจ้า แล้วนี่ก็ชิมรสชาติแล้วก็เสิร์ฟกันได้เลยนะจ้า รสชาติโอเคแล้วจ้ะ มันสิออกมันๆนะจ๊ะอันนี้เขาจะเอิ้นว่าไอ้ต้นทานตะวันงอก เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟกันเลย นี่ค่ะ ก็เป็น เมนูง่ายๆที่เฮาเฮ็ดกินได้เนาะจ้ะ ผัดน้ำมันหอยต้นทานตะวันงอก นี่เนาะจ้า ผัดน้ำมันหอยต้นทานตะวันงอกสูตรสาวอีสานบ้านทุ่งกะเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะจ้า